สบายดีพี่น้อง พากันไปวัดไปวาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไคแน่มื้อนี้ แดดงามอยู่พี่น้องเอ้ย หากกะเบิ่งทรงกะคือสิตกคือเก่าอีกหั่นแหละ ตอนนี้กะ 10 โมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิเพลแล้วล่ะ สิพากันลงวัดพู้นล่ะ ไปเฮ็ดพาข้าวไว้ก่อน บัดฮอดมื้อบุญแล้วมันยากพี่น้องเอ้ย จักผู้นั้นผู้นี้ จักแม่นไผแม่นยา แม่หมอนเพิ่นก็แต่ละปีเพิ่นเฮ็ดแนวนี้ เพิ่นสิลงก่อนทุกปีดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยต้องลงไปก่อน แล้วก็มีของแม่ต้นแม่หวังนำแน่ หมู่เพิ่นทางเยอรมันพู้นแหละ สิไปเฮ็ดให้ ไปเฮ็ดพาข้าวสี่พา มีต้นสี่ต้นพี่น้องเอ้ย แม่หมอน เออ มีน้าสาลีนำอีกเด้อพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ พากันเฮ็ดเปิ้นวัน
สบายดีพี่น้อง <laughs> อันนี้คือถ้วยแจ่วค่ะ ถ้วยแจ่วเด้
อ เอ้า นึกว่าขันห้าขันหก
<laughs> สิลงไปแต่งเฮ็ดพาข้าวอยู่วัด
ไป ไป ไป
ลงวัดพี่น้อง เฮ็ดพาข้าวหาพ่อหาแม่ หาพ่อเฒ่าเบิ้ลแน่ แล้วกะเฮ็ดให้อันพาข้าวให้พ่อให้แม่ของนางต้น แล้วของนางหวัง เป็นหมู่กับแม่ เพิ่นอยู่เยอรมัน เพิ่นฝากเงินมาให้แม่หมอนทำบุญให้พ่อให้แม่เพิ่น แล้วกะเฮ็ดให้น้องสาวสาลีพร้อม
โอเค
เพิ่น
ไป ไป
ไป ไปพี่น้อง
โอ้ ผู้ใดมาเขียวปื้อๆแท้นี่ เขียวปื้อๆว่าซั่น
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ ทำบุญนำกันเด้อจ้า
ได้พี่
พี่น้อง ทำบุญนำกันเด้อ
ได้หยังอะนะ
ต้น
โอ้ อุ้มบุญอุ้มศีลไปเลยพี่น้อง ไป ป้า สมาชิกเฮาก็ไปนำบ่พู้นน่ะ ป้า สามแม่ลูกพู้นพี่น้องเอ้ย ไปแล้วทางหน้า คนละสีกันเลย ทางหน้าสีขาว ทางกลางสีเขียว ทางหลังมาสีดำ โอ้ย ผ่านมาทางนี้สีลายพี่น้องเอ้ย มือกล้องได้สันสีหยัง โอ้ย สีขาวๆนี่แหละมือกล้องก็ได้พี่น้องเอ้ย เอ้า ไปทางลัดตัดตอนบ่นี่ ลวดลัดตัดตอนพี่น้อง ไปทางข้าง มาทางหลังนี่คืออุ้มบุญคักเนาะ แล้วข้อยบอกให้เข้าทางหน้ามันเปื้อนทางนี้นะ ฝนว่าแต่เซาตกพี่น้องเอ้ย หนทางก็ได้จังซี่แหละ ตกแล้วก็แดด แดดแล้วก็ตก ตกแล้วก็แดด แดดแล้วก็ตก เอาอยู่จังซั่นคือเก่าแหละ ตกบ่แฮงดอก ตกพอดีไปยากมายาก ว่าแต่เห็นแสงแดดออกมาหน่อยหนึ่งนี่ก็พี่น้องเอ้ย โอ้ย บักเขียบตาตีแล้วพี่น้อง ฮอดวัดแล้วพี่น้อง ฮะ งามเด้ มาตอนนี้ มาลงอันนั้น ฮอดแล้วพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศวัดก่อน โอ้ย ธาตุพ่อเฒ่าคำอันนั้น เลาะฮอบวัดให้พี่น้องเบิ่งก่อน มาแต่ละเทื่อก็ถ่ายแต่ด้านเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เลาะรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเบิดทุกมุมก่อน วัดบ้านนาธาตุ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง ย่างอ้อมวัด อ้อมหอแจกเลยพี่น้อง งามบ่พี่น้อง ประตูโขง เพิ่นก็เฮ็ดทางย่างให้เด้พี่น้องเอ้ย ที่จริงอันนี้ทางย่างก็แม่นเด้อพี่น้อง แล้วก็เป็นอันไว้ยามมีเทศกาลคือมื้อนั่นแหละ คือมื้อใส่บาตรนั่นแหละ ไว้ให้คนมานั่งเรียนกันอยู่นี่แหละ ครูบายาพ่อเพิ่นก็สิย่างอ้อมวนใส่บาตรเองดอก อันนี้ก็พอแต่เทเฮ็ดมาได้ประมาณ 6-7 ปีนี่แหละ เทอ้อมหอแจกจังซี่ แต่กี้สิเอาเต็นท์มากางแล้วเอาโต๊ะมาตั้ง มีงานใส่บาตรใส่หยังเนี่ย ให้คนย่างใส่ ครูบาเพิ่นก็เทศน์อยู่เทิงกุฏิพุ้นละ เพิ่นบ่ได้เพิ่นย่างเลย แต่คุมื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนใหม่ละ ให้ยาพ่อครูบาย่างบิณฑบาตเองเลยพี่น้อง เพิ่นสิเทอ้อมไปพุ้นก็เลี้ยวไปพุ้นเลย หน้ากะเป็นห้องน้ำเพิ่นพี่น้อง ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย นี่แหละ ยาปู่เพิ่นก็อยู่เทิงหมดแล้วพุ้นน่ะ ย่าปู่เตยเด้อ เป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านนาธาตุ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง ก็เฮาแจก ไป ไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันทางหน้า เพิ่นเตรียมเรียบร้อยเบิดแล้วจ้ะ
ได้ ต้องใช้ทางนี้เฮ็ดให้
แต่งพาข้าวพี่น้อง สี่พา มีของเจ้าของนำเนี่ยเด้อพี่น้อง แม่ต้น แม่หวัง น้าสาลี มีสี่คน โอ้ย พร้อมเพรียงเฮียงหน้าพี่น้องเอ้ย ทั้งลูกเขยลูกสาว แม่เฒ่า หลานชายพุ้นน่ะ มีแต่ข่อยนี่ล่ะ บ่ได้เฮ็ดหยัง จับกล้องย่างนำก้นละล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ขาดข่อยบ่ได้เด้ ขาดข่อยซุเจ้าบ่ได้เบิ่งเด้เนาะพี่น้อง
เราลืมเทียนข้าวผู้เดียว โอ้ย กับหน้ากับหลัง
อันนี้เพิ่นมาเพลเด้อพี่น้อง มาเพลปกติวัดอยู่ในบ้านนี่สิบ่ได้มีเพลปานใดดอก ส่วนหลายเพิ่นสิฉันแต่ตอนเช้า ก็เลยมาแต่งใส่นำกันเลยหั้นนะ
โดย
นี่เด้อ น้าสาลีเอ้ย แม่ต้น แม่หวัง แล้วก็มีของครอบครัวน้อยแหน่ พาหนึ่ง
ได้อยู่พี่ก็ได้อยู่นำสิโลด
ไปนั่งกับไผให้แต่คือไปเลยก็ได้เลย
พาข้าวแต่ละพา
เด้อ พาข้าวเด้อ เฮ้ย วางต้นสาลี แต่ก็ของเตงแน่ คนละพา ต้น
ก็มีต้นสี่ต้นเลย ไอ้คิงเฮ็ดให้แม่นี่ติลูก เปิดกล้องหลังอะนะ นั่งเซยอยู่
เออ เพิ่นเทศน์แล้วเด้อล่ะ เพิ่นเทศน์แล้วเด้อ
โอ้ย บ่ได้ยินกันซ้ำนี่แหละ
ดองฝูงข้าทั้งหลาย เมื่อทุกตนทุกคนในก็ข้าเทอญ
บ่ได้ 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 บอกคนเท่านั้นแหละ บ่ได้ พอแล้ว
บ่ได้ดอก นี่ใกล้สุดแล้วนี่
สาธุ สาธุ ผู้ข้าชื่อนาง
ใกล้เลย ก็นั่งใกล้ ได้ยินบ่ ได้ยินบ่
แม่ฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ขอแม่ ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร ขอจงได้มาโจมอยข้าจะสุขพ้นจากทุกข์ ข้าถึงสุขคอยสุขยิ่งขึ้นไปกว่าเก่า จนจากเจ้าเข้าสู่พระนิพพาน ในอนาคตการต่อมาภายหน้า ผู้ข้าชื่อนางใส แสงจันทร์
นางใส แสงจันทร์
พร้อมด้วยครอบครัว มีพาข้าวหนึ่งพา ต้นหนึ่งต้น เพื่อไปอุทิศไปหา
พ่ออำพร
พ่ออำพร
แสงจันทร์
แสงจันทร์ แม่กอง
แม่กองเกี้ยง แสงจันทร์
แสงจันทร์ พ่อสีควาย สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
สุทินนัง
สุทินนัง
วัตตเม ทานัง
วัตตเม ทานัง
ทานังเม
ทานังเม
ปาริสุทธัง
ปาริสุทธัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปะระมังสุขัง
ปะระมังสุขัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโย โหตุ
ปัจจโย โหตุ
ของทานนี้
ของทานนี้
แห่งพวกข้าน้อยทั้งหลาย
แห่งพวกข้าน้อยทั้งหลาย
หมายมี
หมายมี
แม่ออกหมอน
แม่ออกหมอน
พร้อมด้วยลูกหลาน
พร้อมด้วยลูกหลาน
แม่ออก
แม่
แม่ออกบุญเลิศ
แม่ออกบุญเลิศ
ขออุทิศ
ขออุทิศ
แล้วก็
ไปฮอดไปถึงดวงวิญญาณของท่าน
หนูทอง พงเข
เจ้าอดีตเจ้าแขวงที่ชื่อ ไปฮอดไปถึงดวงวิญญาณของท่านหนูทอง วิรวัน พงเข ขอจงได้มาฮับเอา ผู้ที่สอง ขออุทิศไปฮอดไปถึง พ่ออำพร แสงจันทร์ แม่กองเกี้ยง แสงจันทร์ พ่อควาย
พ่อสีควาย
ขอจงได้มาฮับเอา ขออุทิศไปฮอดไปถึง พาข้าวหนึ่งพา ต้นหนึ่งต้น ไปหาพ่อเฒ่า
ต้นหนึ่งต้น โอ้ย
แม่แพง ขอทั้งเจ้ากรรมนายเวร ขอจงได้มาฮับเอา ข้าพเจ้า ขออุทิศไปฮอดไปถึง แม่มวย ตลอดเจ้ากรรมนายเวร ขอจงได้มาฮับเอา ລະພຶກ ຂໍໃຫ້ຮອດໃຫ້ເຖິງ ພໍ່ຄຳ ແລະແມ່ຂຽນ ພໍ່ບຸນຕາຍ ອ້າຍຫົງ ຂໍຈົ່ງໄດ້ມາຮັບເອົາ
ອ້າຍໄໝ
ຈົ່ງໄດ້ມາຮັບເອົາໃນເວລາວັນນີ້ ເໝືອນດັ່ງຕົນໄດ້ກະທຳນັ້ນເອງ. ອິມັດສະມິງ ອາລາມະເຂເຕ ອິມານິ
ອິມານິ
ພິກຂານິ
ພິກຂານິ
ສະສຸຂະພຽນຊະນານິ ສະຕຳພະລານິ ສະຈິດຕະມໍລະນານິ
ສະຈິດຕະມໍລະນາ
ພຸດທະທຳມະ
ພຸດທະທຳມະ
ສັງຄະ
ສັງຄະ
ເຈຕິຍະ
ເຈຕິຍະ
ພຸດທັດເສວະເທມະ
ພຸດທັດເສວະເທມະ
ພາເຂົ້າດັ່ງກ່າວນີ້
ພາເຂົ້າດັ່ງກ່າວນີ້
ພ້ອມດ້ວຍຕົ້ນກາລະພຶກ
ພ້ອມດ້ວຍຕົ້ນກາລະພຶກ
ຂໍອຸທິດໃຫ້
ຂໍອຸທິດໃຫ້
ຜູ້ທີ່ໄດ້ເອີ່ຍມາແລ້ວນັ້ນ
ຜູ້ທີ່ໄດ້ເອີ່ຍມາແລ້ວນັ້ນ
ຂໍຈົ່ງຊວນກັນມາຮັບເອົາ
ຂໍຈົ່ງຊວນກັນມາຮັບເອົາ
ຖ້າຍັງຕົກທຸກ
ຖ້າຍັງຕົກທຸກ
ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກ
ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກ
ຖ້າເຖິງສຸກແລ້ວ
ຖ້າເຖິງສຸກແລ້ວ
ຂໍໃຫ້ສຸກຍິ່ງຂຶ້ນໄປ
ຂໍໃຫ້ສຸກຍິ່ງ
ຂຶ້ນໄປ
ຈົນຕາບເທົ່າ
ຈົນຕາບເທົ່າ
ເຂົ້າສູ່ພະນິບພານ
ເຂົ້າສູ່ພະນິບພານ.
ຖ້າຫາກການຈຳເປັນ
ຖ້າຫາກການຈຳເປັນ
ຍັງບໍ່ເຖິງ
ຍັງບໍ່ເຖິງ
ຫຼືມາຮັບເອົາບໍ່ໄດ້
ຫຼືມາຮັບເອົາບໍ່ໄດ້
ຂໍເທບພະເຈົ້າ
ຂໍໃຫ້ເທບພະເຈົ້າ
ເຫຼົ່າເທພາ
ເຫຼົ່າເທພາ
ຈົ່ງນຳຂ່າວສານ
ຈົ່ງນຳຂ່າວສານ
ໄປບອກ
ໄປບອກ
ຖ້າຕົກທຸກ
ຖ້າຕົກທຸກ
ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກ
ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກ.
ຖ້າໄດ້ສຸກແລ້ວ
ຖ້າໄດ້ສຸກແລ້ວ
ຂໍໃຫ້ສຸກຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປ
ຂໍໃຫ້ສຸກຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປ
ຈົນຕາບເທົ່າ
ຈົນຕາບເທົ່າ
ເຂົ້າສູ່ພະນິບພານ
ເຂົ້າສູ່ພະນິບພານ
ໃນອະນາຄົດຕະການ
ໃນອະນາຄົດຕະການ
ອັນຈັກມາ
ອັນຈັກມາ
ໃນພາຍພາກຂ້າງໜ້າ
ໃນພາຍພາກຂ້າງໜ້າ
ນັ້ນແດ່ກໍຂ້າເທີ້ນ.
ນັ້ນແດ່ກໍຂ້າເທີ້ນ.
ສາທຸ ສາທຸ
ສາທຸ ສາທຸ.
ປາລິສຸດໂທ
ປາລິສຸດໂທ
ອະນຸໂມທາ
ອະນຸໂມທາມິ.
ອິຊິຕັງ ປັດຖິຕັງ ຕຸມຫັງ ຂິບປະເມວະ ສະມິດຈະຕຸ ມາ ເຕ ພະວັດວັນຕະລາໂຍ ທີຄາຍຸໂກ ພະວະ ອະພິວາທະນະສີລິສສະ ນິດຈັງ ວຸດທາປະຈາຍິໂນ ຈັດຕາໂລ ທຳມາ ວັດທັນຕິ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ. ຢາດນ້ຳເດີ. ອາທາສິເມ ອາກາສິເມ ຍາຕິມິດຕາ ສະຂາ.